เอสเธอร์บทที่หก กษัตริย์ทรงยกย่องโมรเดคัย คืนวันนั้น กษัตริย์บรรทมไม่หลับ จึงมีรับสั่งให้นำหนังสือบันทึกเหตุการณ์ที่น่าจดจำ คือพงศาวดารมา พวกเขาก็อ่านถวายกษัตริย์ และก็พบคำเขียนว่า โมรเดคัยได้ทูลแจ้งเรื่องบิกธานา และเทเรช ขันทีสองคนของกษัตริย์ ผู้เฝ้าธรณีประตู ผู้หาทางจะปลงพระชนกษัตริย์อหสุเอรัส กษัตริย์ตรัสว่าได้ให้เกียรติและยศศักดิ์อะไรแก่โมรเดคัยเพราะเรื่องนี้บ้าง ข้าราชการของกษัตริย์ ผู้ปรนนิบัติพระองค์ทูลว่า ยังไม่ได้ให้สิ่งใดพะยะค่ะ กษัตริย์ตรัสว่าใครอยู่ในลานบ้าน ส่วนฮามานเพิ่งเข้ามาถึงลานชั้นนอกของพระราชวัง เพื่อจะทูลกษัตริย์ เรื่องเอาโมรเดคัยแขวนคอเสียที่ตะแลงแกง ซึ่งได้เตรียมไว้สำหรับเขา ข้าราชการของกษัตริย์จึงทูลพระองค์ว่า นั่นท่านฮามานกำลังยืนอยู่ในพระลานพะยะค่ะ และกษัตริย์ตรัสว่าให้เขาเข้ามา ฮามานจึงเข้ามา กษัตริย์ตรัสกับเขาว่า ควรจะทำอย่างไรกับคนที่กษัตริย์พอพระทัยจะยกย่อง และฮามานรำพึงในใจว่า ใครเล่าที่กษัตริย์พอพระทัยจะยกย่องมากกว่าข้า แล้วฮามานทูลกษัตริย์ว่า สำหรับคนที่กษัตริย์พอพระทัยจะยกย่องนั้น โปรดให้นำฉลองพระองค์ และม้าทรงที่มีมงกุฎบนหัวของมันมา และทรงมอบฉลองพระองค์ และม้านั้นแก่เจ้านายชั้นสูงที่สุดคนหนึ่งของกษัตริย์ และทรงให้เขาแต่งตัวให้กับคนที่กษัตริย์พอพระทัยจะยกย่อง และให้เขาช่วยท่านผู้นั้นขึ้นนั่งบนหลังม้า และนำท่านไปตามถนนในเมือง และให้เขาเป่าร้องไปข้างหน้าท่านว่า ผู้ที่กษัตริย์พอพระทัยจะยกย่องก็เป็นอย่างนี้แหละ กษัตริย์จึงตรัสกับฮามานว่า รีบเข้าเถอะ เอาเสื้อและม้าอย่างที่ท่านว่า แล้วทำอย่างนั้นกับโมรเดคัยคนยิว ซึ่งนั่งที่ประตูพระราชวัง อย่าละเว้นสิ่งใดตามที่ท่านกล่าวมานั้นเลย ฮามานจึงนำฉลองพระองค์กับม้าและแต่งตัวให้โมรเดคัย และให้ท่านขึ้นม้าไปตามถนนในเมือง ฮามานก็เป่าร้องไปข้างหน้าท่านว่า คนที่กษัตริย์พอพระทัยจะยกย่องก็เป็นอย่างนี้แหละ แล้วโมรเดคัยก็กลับมายังประตูพระราชวัง แต่ฮามานรีบกลับบ้าน คลุมศีรษะและคร่ำครวญ และฮามานก็เล่าทุกสิ่งที่เกิดกับเขา ให้เสเรชภรรยาและเพื่อนทุกคนของเขาฟัง ที่ปรึกษาและเสเรชภรรยาของเขากล่าวว่า ถ้าท่านเริ่มล้มลงต่อหน้าโมรเดคัย และเพราะเขาเป็นชาติยิว ท่านจะไม่ชนะเขา แต่จะล้มลงต่อหน้าเขาแน่ ฮามานพบความหายนะ แต่โมรเดคัยพบความรุ่งเรือง ขณะที่เขาทั้งหลายกำลังพูดกับฮามานอยู่ พวกขันทีของกษัตริย์ก็มาถึง และรีบพาฮามานไปยังงานเลี้ยง ซึ่งพระนางเอสเธอร์ทรงจัดขึ้นนั้น เอสเธอร์บทที่เจ็ด กษัตริย์จึงเสด็จพร้อมกับฮามานไปงานเลี้ยงของพระราชินีเอสเธอร์ในวันที่สองขณะกำลังดื่มเหล้าองุ่นอยู่กษัตริย์ตรัสกับพระนางเอสเธอร์อีกว่าราชินีเอสเธอร์เธอจะร้องขออะไรเราจะให้และเธอจะทูลขออะไรแม้ถึงครึ่งราชอาณาจักรของเราก็จะได้พระราชินีเอสเธอร์ทูลตอบว่าข้าแต่กษัตริย์ถ้าหม่อมฉันเป็นที่โปรดปรานของฝ่าพระบาทและถ้าเป็นที่พอพระทัยกษัตริย์ขอประทานชีวิตของหม่อมฉันตามคำร้องขอของหม่อมฉันและขอไว้ชีวิตชนชาติของหม่อมฉันตามคำทูลขอของหม่อมฉันเพราะพวกเราถูกขายทั้งหม่อมฉันและชนชาติของหม่อมฉันให้ถูกทำลายให้ถูกสังหารและให้ถูกล้างผลาญถ้าพวกเราถูกขายเพียงให้เป็นทาสชายและหญิงหม่อมฉันก็จะไม่ปริปากเพราะความทุกข์ยากเพียงแค่นี้ไม่อาจเปรียบกับความเสียหายของกษัตริย์ได้ กษัตริย์อหสุเอรัสจึงตรัสกับพระราชินีเอสเธอร์ว่าคนนั้นเป็นใครอยู่ที่ไหนจึงมาอาจคิดทำการเช่นนี้และพระนางเอสเธอร์ทูลว่าคู่อริและศัตรูคือฮามานคนชั่วช้าผู้นี้เพคะ ฮามานก็ตกใจกลัวต่อพระพักตร์กษัตริย์และพระราชินีกษัตริย์ทรงลุกขึ้นจากงานเลี้ยงด้วยพระพิโรธและเสด็จเข้าในราชอุทยานแต่ฮามานยังอยู่เพื่อทูลขอชีวิตจากพระราชินีเอสเธอร์เพราะเขาเห็นว่ากษัตริย์ทรงมุ่งร้ายต่อเขาแล้วเมื่อกษัตริย์เสด็จกลับจากราชอุทยานมายังที่ซึ่งดื่มเหล้าองุ่นฮามานยังกราบอยู่ที่พระแท่นซึ่งพระนางเอสเธอร์ประทับอยู่นั้นกษัตริย์ตรัสว่า เขายังจะข่มขืนพระราชินีต่อหน้าต่อตาเราในบ้านของเราหรือ พอพระดำรัสหลุดจากพระโอษฐ์กษัตริย์พวกเขาก็มาคลุมหน้าฮามานฮารโบนาขันทีคนหนึ่งที่อยู่เฉพาะพระพักตร์กษัตริย์ทูลว่าดูสิตะแลงแกงสูงยี่สิบสองเมตรซึ่งฮามานเตรียมไว้สำหรับโมรเดคัยผู้ทูลรายงานและช่วยชีวิตกษัตริย์ก็ยังตั้งอยู่ที่บ้านของฮามานกษัตริย์ตรัสว่าแขวนคอมันบนนั้นแหละพวกเขาก็แขวนคอฮามานบนตะแลงแกงซึ่งฮามานเตรียมไว้สำหรับโมรเดคัยแล้วพระพิโรธของกษัตริย์ก็สงบลง เอสเธอร์บทที่แปด พระนางเอสเธอร์ช่วยชีวิตพวกยิว ในวันนั้นกษัตริย์อาหสุเอรัสประทานบ้านของฮามานศัตรูของพวกยิวแก่พระราชินีเอสเธอร์โมรเดคัยก็เข้าเฝ้ากษัตริย์เพราะพระนางเอสเธอร์ได้ทูลว่าท่านเป็นอะไรกับพระนาง กษัตริย์จึงถอดแหวนตราซึ่งพระองค์ทรงเอามาจากฮามานและประทานแก่โมรเดคัยส่วนพระนางเอสเธอร์ก็ทรงตั้งโมรเดคัยเป็นใหญ่เหนือบ้านของฮามาน แล้วพระนางเอสเธอร์ทูลกษัตริย์อีกพระนางกราบลงที่พระบาทของพระองค์และวิงวอนพระองค์ด้วยน้ำพระเนตรเพื่อขอให้ยุติแผนชั่วของฮามานคนอากักและการคิดร้ายต่อพวกยิวเสียกษัตริย์จึงยื่นพระคทาสุวรรณแก่พระนางเอสเธอร์พระนางเอสเธอร์ก็ทรงลุกขึ้นยืนเฝ้ากษัตริย์พระนางทูลว่าถ้าเป็นที่พอพระทัยกษัตริย์และถ้าหม่อมฉันเป็นที่โปรดปรานต่อพระพักตร์ของพระองค์ท่านถ้าสิ่งนั้นถูกต้องเหมาะสมต่อพระพักตร์กษัตริย์และหม่อมฉันเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ท่าน ขอทรงให้มีพระอักษรรับสั่งให้กลับความในจดหมายซึ่งฮามานบุตรฮัมเมดาธาคนอากักได้คิดและเขียนขึ้นเพื่อทำลายพวกยิวที่อยู่ในมณฑลทั้งสิ้นของกษัตริย์เพราะหม่อมฉันจะทนดูเหตุร้ายมาถึงชนชาติของหม่อมฉันได้อย่างไร หม่อมฉันจะทนดูการทำลายญาติพี่น้องของหม่อมฉันได้อย่างไร กษัตริย์อาหสุเอรัสจึงตรัสกับพระราชินีเอสเธอร์และกับโมรเดคัยคนยิวว่าดูสิเรามอบบ้านของฮามานแก่พระนางเอสเธอร์แล้วและพวกเขาก็แขวนคอมันบนตะแลงแกงเพราะมันยื่นมือออกทำร้ายพวกยิว พวกท่านจงเขียนเกี่ยวกับพวกยิวตามที่เห็นว่าดีในนามของกษัตริย์และประทับตราด้วยแหวนตราของกษัตริย์เพราะว่ากฤษฎีกาที่เขียนในนามของกษัตริย์และประทับตราด้วยแหวนตราของกษัตริย์จะเปลี่ยนกลับไม่ได้แล้วพระองค์ทรงเรียกราชอารักษ์เข้ามาในเวลานั้นในเดือนที่สามคือเดือนสิวันณวันที่ยี่สิบสามและให้เขียนกฤษฎีกาตามที่โมรเดคัยบัญชาทุกประการส่งถึงพวกยิวถึงบรรดาสมุหเทศาภิบาลและพวกข้าหลวงและเจ้านายแห่งมณฑลตั้งแต่อินเดียถึงคุชหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมณฑล ไปถึงทุกมณฑลเป็นตัวอักษรของมณฑลนั้นและถึงชนทุกชาติเป็นภาษาของเขาและถึงพวกยิวเป็นตัวอักษรและภาษาของเขาและโมรเดคัยเขียนในพระนามของกษัตริย์อหสุเอรัส และประทับตราด้วยแหวนตราของกษัตริย์และส่งจดหมายนั้นไปโดยผู้ถือสารที่ขึ้นม้าเร็วซึ่งเป็นพันม้าหลวงตามจดหมายเหล่านี้กษัตริย์ทรงอนุญาตให้พวกยิวผู้อยู่ในทุกเมืองมาชุมนุมกันเพื่อป้องกันชีวิตของตนเพื่อทำลายเพื่อสังหารและเพื่อล้างผลาญกองกำลังทั้งสิ้นของประชาชนหรือของมณฑลซึ่งจะมาทำร้ายพวกเขาทั้งเด็กและผู้หญิง และมาปล้นข้าวของของพวกเขาไปภายในวันเดียวในทุกมณฑลของกษัตริย์อหสุเอรัสคือวันที่สิบสามเดือนสิบสองคือเดือนอาดาสำเนาของหนังสือที่เขียนนั้นจะต้องออกเป็นกฤษฎีกาในทุกมณฑลและแจ้งให้ประชาชนทุกคนทราบและให้พวกยิวพร้อมกันในวันนั้นเพื่อแก้แค้นศัตรูของตนผู้ถือสารจึงขึ้นม้าหลวงรีบเร่งขี่ไปตามพระบัญชาของกษัตริย์กฤษฎีกานั้นออกในพระราชวังสุสาขณะที่โมรเดคัยออกไปพ้นพระพักตร์กษัตริย์ท่านสวมฉลองพระองค์สีฟ้าและสีขาวพร้อมกับมงกุฎทองคำใหญ่และเสื้อคลุมผ้าป่านสีม่วงส่วนชาวเมืองสุสาก็โห่ร้องยินดีพวกยิวมีความสุขความยินดีความชื่นบานและเกียรติในทุกมณฑลทุกเมืองไม่ว่าที่ใดที่พระบัญชาของกษัตริย์และกฤษฎีกาของพระองค์มาถึงก็มีความยินดีและความชื่นบานท่ามกลางพวกยิวมีการเลี้ยงและวันรื่นเริงคนจำนวนมากมาจากชนหลายชาติของประเทศก็เข้าเป็นยิวเพราะความกลัวพวกยิวครอบงำพวกเขา เอสเธอร์บทที่เก้า ศัตรูของพวกยิวพินาศ ในวันที่สิบสามเดือนสิบสองคือเดือนอาดาวันที่จะปฏิบัติตามพระบัญชาและกฤษฎีกาของกษัตริย์ในวันนั้นเองที่ศัตรูของพวกยิวหวังจะมีอำนาจเหนือพวกยิวแต่กลับกลายเป็นวันที่พวกยิวได้มีอำนาจเหนือพวกที่เกลียดชังพวกเขา พวกยิวได้ชุมนุมกันตามเมืองต่างๆในทุกมณฑลของกษัตริย์อาหสุเอรัส เพื่อจะฆ่าบรรดาคนที่หาทางทำร้ายพวกเขาไม่มีใครต่อต้านพวกเขาได้เพราะความกลัวพวกยิวครอบงำชนทุกชาติเจ้านายทั้งปวงของมณฑลและสมุหเทศาภิบาลและพวกข้าหลวงและเจ้าหน้าที่โครงการหลวงก็ช่วยพวกยิวด้วยเพราะความกลัวโมรเดคัยครอบงำพวกเขาเพราะโมรเดคัยเป็นใหญ่อยู่ในพระราชวังและชื่อเสียงของท่านเลื่องลือไปทั่วทุกมณฑลเพราะชายที่ชื่อโมรเดคัยนั้นมีอำนาจมากยิ่งขึ้นทุกทีพวกยิวจึงโจมตีศัตรูทั้งหมดของตนด้วยดาบฆ่าและทำลายและทำแก่ผู้ที่เกลียดชังพวกเขาตามใจชอบในพระราชวังสุสาพวกยิวได้ฆ่าและทำลายล้างเสียห้าร้อยคน ได้ฆ่าปารชันดาธา ดาลโฟนอัสปาธา และโปราธา อาดัญญาอารีดาธาและปารามัชธาอาริไสอารีไดและไวซาธา คือพวกเขาได้ฆ่าบุตรชายทั้งสิบของฮามานบุตรฮัมเมดาธาศัตรูของพวกยิวแต่ไม่ได้ปล้นข้าวของ ในวันนั้นจำนวนคนที่ถูกฆ่าในพระราชวังสุสาก็ถูกนำมาเสนอกษัตริย์กษัตริย์จึงตรัสกับพระราชินีเอสเธอร์ว่าพวกยิวได้ฆ่าเสียห้าร้อยคนในพระราชวังสุสารวมทั้งบุตรชายทั้งสิบคนของฮามานด้วยในมณฑลที่เหลืออยู่ของกษัตริย์พวกเขาได้ทำอะไรกันบัดนี้เธอจะร้องขออะไรเราจะให้เธอคำทูลขอของเธอจะทูลขออะไรอีกเราก็จะทำให้สำเร็จพระนางเอสเธอร์ทูลว่าถ้าเป็นที่พอพระทัยกษัตริย์ในวันพรุ่งนี้ขอให้พวกยิวที่อยู่ในสุสาได้ทำตามกฤษฎีกาของวันนี้และขอให้แขวนคอบุตรชายทั้งสิบของฮามานบนตะแลงแกงกษัตริย์จึงทรงบัญชาให้ทำเช่นนั้นมีกฤษฎีกาออกในสุสาและพวกเขาแขวนคอบุตรทั้งสิบคนของฮามานพวกยิวที่อยู่ในสุสาชุมนุมกันในวันที่สิบสี่เดือนอาดาด้วยและได้ฆ่าสามร้อยคนในสุสาแต่พวกเขาไม่ได้ปล้นเอาข้าวของส่วนพวกยิวอื่นๆซึ่งอยู่ในมณฑลต่างๆของกษัตริย์ก็ชุมนุมกันเพื่อปกป้องชีวิตให้พ้นจากศัตรูและฆ่าผู้ที่เกลียดชังพวกเขาเสีย เจ็ดหมื่นห้าพัน คนแต่ไม่ได้ปล้นข้าวของเหตุนี้เกิดขึ้นในวันที่สิบสามเดือนอาดาและในวันที่สิบสี่พวกเขาหยุดพักและทำวันนั้นให้เป็นวันกินเลี้ยงและวันยินดี เริ่มต้นเทศกาลปูริม แต่พวกยิวที่อยู่ในสุสาชุมนุมกันในวันที่สิบสามและวันที่สิบสี่และหยุดพักในวันที่สิบห้าทำวันนั้นให้เป็นวันกินเลี้ยงและวันยินดีเพราะฉะนั้นพวกยิวในชนบทที่อยู่ตามเมืองรอบนอกได้ทำวันที่สิบสี่ของเดือนอาดาให้เป็นวันยินดีและวันกินเลี้ยงและเป็นวันรื่นเริงและเป็นวันที่ส่งของขวัญไปให้กันและกันและโมรเดคัยบันทึกเหตุการณ์เหล่านี้และส่งจดหมายไปยังพวกยิวทั้งหมดผู้อยู่ในมณฑลทั้งปวงของกษัตริย์อหสุเอรัสทั้งใกล้และไกลชักชวนพวกเขาให้ถือวันที่สิบสี่เดือนอาดาและวันที่สิบห้าเดือนเดียวกันทุกๆปีเป็นวันที่พวกยิวพ้นจากศัตรูและเป็นเดือนที่เปลี่ยนความโศกเศร้าเป็นความยินดีและการคร่ำครวญเป็นวันรื่นเริงให้แก่พวกเขาและให้พวกเขาถือเป็นวันเลี้ยงฉลองและวันยินดีเป็นวันที่ส่งของขวัญแก่กันและกันและให้ของขวัญแก่คนจนพวกยิวจึงตกลงทำตามที่พวกเขาเริ่มต้นไว้แล้วและตามที่โมรเดคัยเขียนไปถึงพวกเขาเพราะฮามานบุตรฮัมเมดาธาคนอากักศัตรูของพวกยิวทั้งปวงได้ปองร้ายต่อพวกยิวเพื่อทำลายพวกเขาและได้ทอดสลากเพื่อล้างผลาญและทำลายพวกเขาแต่เมื่อพระนางเอสเธอร์เข้าเฝ้ากษัตริย์พระองค์รับสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรให้แผนการร้ายซึ่งฮามานได้คิดต่อพวกยิวนั้นกลับตกลงบนศีรษะของเขาเองและให้ตัวเขากับบุตรของเขาถูกแขวนบนตะแลงแกงเพราะฉะนั้นพวกเขาจึงเรียกวันเหล่านี้ว่าปูริมตามคำปูดังนั้นเพราะทุกอย่างที่เขียนไว้ในจดหมายนี้และเพราะสิ่งที่พวกยิวพบเห็นในเรื่องนี้และสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาพวกยิวจึงกำหนดและสัญญาว่าตัวพวกเขาเองเชื้อสายของพวกเขาและทุกคนที่เข้าจารีตยิวจะถือสองวันนี้ดังที่บันทึกไว้และตามวันเวลาที่กำหนดไว้ทุกปีไม่เว้นเลยและสัญญาว่าจะจดจำวันดังกล่าวนี้และถือตลอดทุกชั่วอายุคนทุกตระกูลทุกมณฑลและทุกเมืองวันเทศกาลปูริมนี้จะไม่เลิกถือในท่ามกลางพวกยิวหรือการระลึกถึงวันเหล่านี้จะไม่สิ้นสุดไปในเชื้อสายของพวกเขาเลยแล้วพระราชินีเอสเธอร์บุตรหญิงของอาบีฮาอินพร้อมกับโมรเดคัยคนยิวได้เขียนรับรองจดหมายฉบับที่สองนี้เรื่องเทศกาลปูริมอย่างหนักแน่นโมรเดคัยก็ส่งจดหมายไปถึงยิวทั้งปวงในหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมณฑลของอหสุเอรัสเป็นคำอวยพรให้อยู่เย็นเป็นสุขและให้ถือเทศกาลปูริมตามกำหนดเวลาดังที่โมรเดคัยคนยิวและพระราชินีเอสเธอร์มีรับสั่งพวกยิวและตามที่พวกเขาตั้งไว้สำหรับตนเองและสำหรับเชื้อสายของพวกเขาเกี่ยวกับการอดอาหารและการคร่ำครวญของพวกเขาพระสวนีของพระนางเอสเธอร์กำหนดระเบียบการของเทศกาลปูริมไว้และมีบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเอสเธอร์บทที่สิบ กษัตริย์อหสุเอรัสมีรับสั่งให้เก็บส่วยทั่วแผ่นดินและหมู่เกาะในทะเล พระราชกิจทั้งสิ้นอันทรงพลานุภาพกับเรื่องราวความยิ่งใหญ่ของโมรเดคัยซึ่งกษัตริย์ทรงยกท่านขึ้นไม่ได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งมีเดียและเปอร์เซียหรือ เพราะโมรเดคัยคนยิวมีตำแหน่งรองจากกษัตริย์อหสุเอรัสและท่านเป็นใหญ่ท่ามกลางพวกยิวและเป็นที่นิยมชมชอบของมวลญาติพี่น้องของท่านเพราะท่านแสวงหาสิ่งดีให้ชนชาติของท่านและพูดให้เกิดสันติสุขแก่พงศ์พันธุ์ทั้งสิ้นของท่าน